สวัสดียามเย็นนะครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พาทุกคนมาเบิ่ง ไก่ยักษ์บราซิลนำกันนะครับเป็นชุดพ่อแม่พันธุ์เด้อบ่ทันได้มีแบ่งครับทุกคน พามาชมบรรยากาศยามเย็นเนาะแดดอ่อนๆนี่ครับพี่น้อง ยามเย็นยามค่ำนะครับ พามาชม บรรยากาศปล่อยไก่กินหญ้านะครับ เป็นไก่สายพันธุ์บราซิลนะครับไก่ยักษ์บราซิล นะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็กำลังทยอยไข่นะครับ ทุกคน กำลังทยอยไข่ อันนี้ก็นี่ผสมพันธุ์กันอยู่นะครับ เป็นชุด พ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับทุกคน เป็นชุดพ่อแม่พันธุ์เด้อของทางเฮากำลัง ขยายสายพันธุ์กำลังพัฒนาสายพันธุ์อยู่เนาะครับนี่ ตอนนี้พ่อพันธุ์ของเราสูง เก้าสิบหกนะครับเป็นไก่อายุแปดเดือนครับทุกคน แปดเดือนขันแข็งแล้ว ซึ่งไปแล้ว ดูแข้งขาครับทุกคนครับแข้งขาใหญ่ครับ แข้งขากระใหญ่ข้อใหญ่โค้งสางใหญ่อกใหญ่นะครับ ชุดนี้แม่พันธุ์ก็ ทยอยไข่แล้วครับ วางไข่แล้วก็มี ไข่ มีพามาเมืองพอพันธุ์สีขาวนะครับ พ่อพันธุ์สีขาวขาวอันนี้เราจะทำแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับทุกคนครับเป็นล็อกไผ่ล็อกมันเนอะเพราะว่าบ่ดันพอพันธุ์เขาสิตีกันนะครับ <laughs> เสียในไก่เขาบาดเจ็บนะครับ ทำให้ไก่บาดเจ็บอืม ตัวนี้ก็ จะมี สำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็จะมีแม่พันธุ์อยู่สี่ตัวครับ แม่พันธุ์สี่ตัวหนึ่งต่อสี่เนาะ หนึ่งต่อสี่ เสียงนกเขากับขันกุ๊กกู้กุ๊กกู้ดียามบรรยากาศในมือแรงครับพี่น้องครับ พามาเมือง บรรยากาศนำกันครับ ตอนเย็นๆปล่อยไก่กินหญ้านะทุกคนก็มีสุขภาพดีเนาะ อารมณ์ก็สิดีนะนี่ครับ ตอนนี้สำหรับพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์สีขาวของเฮา ก็จะมี คอกนี่ก็สิมีตัวเมียอยู่สามตัวนะครับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เพิ่งย้ายคอกอีกคอกหนึ่งมาใส่ไม้ครับ เพราะว่าตัวผู้ที่เอาไปเขาคูมัน ซึ่งมาให้เป็นนะครับยังผสมพันธุ์ยังไม่เป็น เราก็เลย เอามาใส่คอกนี้ก่อนนะให้พ่อพันธุ์ตัวนี้ซึ่ง สาม ต่อหนึ่งครับ ส่วนเจ้านี่สี่ต่อหนึ่งตัวนี้ผสมเก่งแล้ว ไข่แล้วน่าจะมีน้ำเชื้อกันทุกตัวเนาะ นี่ครับ ก็กินหญ้ากันตอนเย็น อันนี้เพิ่งจับมาใส่กันหนาที่ยานอยู่ครับ ตัวเมียที่อยู่ก่อนเนาะ เขายังไม่คุ้นกันนะครับ ส่วนคอกถัดไป หนึ่งต่อหนึ่งคอกนั้น ตัวผู้สีสมนะครับ ก็ตัวเมียสีสมตัวนี้ ตัวนี้ไข่แล้วครับ ตัวนี้ไข่แล้ว ส่วนฝั่งโน้นเป็น พ่อพันธุ์สีขาวนะครับ สีขาว เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้ว แล้วก็มีตัว ขาวอีกตัวหนึ่งนะครับ ขาวน้อย นี่ครับ ตัวนี้ครับ อยู่ตรงหน้าเรานี่นะครับ ก็สิเป็น ตัวผู้คือกัน แต่ยังเป็นไก่เด็กอยู่นะครับ ไก่เด็กน้อยอยู่ ไก่เด็กน้อย สี่เดือน แล้วก็ถัดไปฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับนะครับ เป็นตัวเมียนะ ตัวน้อยๆนะครับ แต่ตัวที่อยู่กลางสีขาวที่อยู่กลางก็ เป็นตัว พ่อพันธุ์ของเขาอีกต่อไปครับ แต่ตอนนี้เขายังผสมบ่ทันเป็นครับ ผสมบ่ทันเป็นเขาก็เลย บ่ทันได้มีตัวแม่มาจับใส่จับคู่ใส่เนาะครับ อ่า แต่ตัวนี้ผสมเป็นแล้วนี่ ก็เลยได้ ได้คู่ไปครอง <laughs> นี่ครับ อืม ก็เลยมีคู่ครองแล้วสองครับ ตอนแรกมีอยู่สอง ก็เลยเพิ่มให้อีกหนึ่งนี่ เพิ่มนางนี่เขามาให้อีก ก็เลยเป็นสามนะครับ ทุกคนนี่ครับ เสน่ห์ของไก่ยักษ์บราซิล ไก่ยักษ์บราซิลนะครับ มันก็สิมีความสูงนะครับ เสน่ห์เขาความสูงเมืองแล้วก็ มีความสง่างามเนาะ นี่ครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนี่เมืองนี้ จึงตัวนี้เขาเรียกเมืองไกลๆนะครับ สู้ให้พี่น้องเห็นนี่ เขาก็จะมีความงามความสง่าของเขาเวลาเขายืน เวลาเขาเดินเนาะ นี่ครับหนูเห็นไหม กลางปีกโดยเฉพาะสีขาวครับ เขาก็จะสวย ก็แล้วแต่คนชอบเนาะทุกคนครับ บางคนก็มักสีแดงแบบนี้ บางคนก็มักสีขาวแบบนี้ บางคนก็ มักแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะทุกคนครับมื้อนี้ก็ บรรยากาศในมื้อแลงก็ได้ เอามาให้พี่ให้น้องเมืองนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ อืม บรรยากาศยามเย็น ยามเขาปล่อยไก่กินหญ้ายามมื้อแลงสินะครับ ไก่ก็จะมีสุขภาพที่ดีนะครับ นี่ครับทุกคนครับ เดี๋ยวให้มันไกลๆเนาะ ให้ดูไกลๆบรรยากาศของเรา ตอนนี้ก็จะเป็นโรงเรือนของเรานะครับ ทุกคน เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมารีวิวโรงเรือนให้เมืองครับว่าภายในโรงเรือนเฮาเฮ็ดแบบใดนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ก็พามาชมนี่นะครับ ชมไก่ ก่อน นี่ครับ ก็เป็นความฝันนะครับที่ตั้งใจเฮ็ดเอาไว้นะครับ ว่าอยากนี่ครับอยากเลี้ยงไก่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ปล่อยไก่กินหญ้ายามมื้อแลงเขาได้ชมในนี่นะครับทุกคนครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบไก่ยักษ์บราซิลนะครับ เดี๋ยวจังใดสิอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อยู่เรื่อยๆเนาะสำหรับช่วงนี้เราก็ยังไม่มีลูกนะครับ ยังไม่มีลูกไก่นะครับ เอ่อแบ่งนะครับ ยังไม่มีลูกไก่แบ่งให้เพื่อนๆนะครับ ครับ อืม ไก่มันตื่นงัวพี่น้องนี่ครับพออะไรงัวมานี่ นี่ก็เป็นวัวของเรานะครับ อยู่บ้านสวนก็แบบนี้แหละทุกคนครับอยู่สวนครับ ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เนาะพอได้นี่ครับได้เมืองได้แง่งได้มีความสุขชมบรรยากาศในมื้อแลงครับ ทุกคนครับ อืมอ่าสำหรับวันนี้ก็พาพี่น้องอะมึงก็เอาไว้สำนี้เด้อเดี๋ยวได้สิอัพคลิปลงให้เมืองเรื่อยๆครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ